อ้าวสวัสดีครับนักเรียนกับวิชาหุ่นยนต์นะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สองที่เป็นการเรียนออนไลน์นะครับ สัปดาห์แรกคงทำการบ้านส่งกันครบนะครับ ที่ให้ถ่ายรูปอ๋อใช่ที่ให้ถ่ายรูปการเขียน flowchart มาให้ครูหยกนะครับอ่ะในสัปดาห์นี้เรามาเปลี่ยนแปลง เราจะมาเล่นเกมกันดีกว่า ซึ่งเกมในที่นี้เราต้องสร้างขึ้นมาเอง โดยที่เราจะเขียน อ่า coding ลงในบอร์ดตัวนี้ ช่วงเนี้ยอ่านักเรียนยังไม่ได้มาโรงเรียนใช่ไหมครับอ่ะแปลว่าบอร์ดตัวนี้นักเรียนยังไม่ได้แตะของจริง แต่เราจะใช้ในแอปสำรองนะครับอ่ะเดี๋ยวแอปสำรองจะอยู่ที่ไหน จะอยู่ในมือถือนั่นเองอ้าวเดี๋ยวเราจะมาเข้ามือถือนะครับ เดี๋ยวครูยกขอเข้ามือถือแป๊บหนึ่งนี่ มือถือครูยกนะครับอ่ะก่อนอื่นให้นักเรียนเข้าตัวอ่าเขาเรียกว่าตัวเลขอินเทอร์เน็ตละกัน ตัวเลขอินเทอร์เน็ตนี่ ตัวไหนก็ได้ หรืออย่างครูยกเนี่ยใช้ตัวนี้ ตัวนี้อ้าวเมาส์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 เอ๊เมาส์เดี๋ยวนะอ่ะใช้ตัวประมาณนี้ใช้ตัวนี้ครับ ลูกโลกนี่แหละอ่ะครูยกเข้าลูกโลกหนึ่งที่อ่ะเมื่อเข้าลูกโลกแล้วเป็นไงครับอ่าให้เราพิมพ์ไปเลยนะครับ ตามชื่อที่ครูหยกเขียนไว้ข้างบนคือ ไปที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า makecode จุด microbit ตรงนี้นั่นเองอ่ะครูหยกก็พิมพ์ไปเลย m a k e c o d e จุด microbit จุด org อ่าเมื่อพิมพ์เสร็จแล้วให้กดปุ่มไปได้เลยอ่ากดปุ่มไปอ่ะจากนั้นวันนี้เราจะมาทำเกมที่ชื่อว่าเป่ายิงฉุบอ่าเป่ายิงฉุบนั่นเองนะครับ ง่ายๆ เป็นเกมอ่าหลักสูตรของครูยกคือ เกมแรก หรือว่าการใช้ไมโครบิตตัวนี้ เราจะเริ่มที่เกมเป่ายิงฉุบอันดับที่หนึ่งอ่าก่อนอื่นเราจะไปที่ new project ครับ new project เห็นไหมครับ กดไปที่ new project give your project name ให้เราพิมพ์ไปเลยก็ได้ว่าเป่ายิงฉุบอ่าเป่ายิงฉุบอ่ะใจดีใส่ชื่อเล่นด้วยก็ได้ เป่ายิงฉุบครูหยกก็เขียนว่าครูหยกอ่าครูหยกอ่าเป่ายิงฉุบครูหยก อ่ะเห็นไหมครับ ทุกคนก็จะมีและ ไปยิงฉุบ ชื่ออะไรก็ว่านไปนะครับ อ่าจากนั้นกดปุ่ม create หนึ่งที create อ่า ปั๊บรอสักครู่ ปุ่ม create อ่ะมาแล้ว ตอนนี้มาแล้วนะครับ มันก็จะมี on start forever on start แปลว่าอะไร เมื่อเริ่มทำงาน เมื่อ microbit ตัวเนี้ยเริ่มทำงาน ให้ทำงาน อะไรก่อน forever คือการทำงาน มันจะทำงานไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ทำงานไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะปิดเครื่องมันนั่นเองนะครับ อ่ะ แล้ว วันนี้เราจะทำไงให้มันไปจุบได้ วันนี้มันจะมีปุ่ม A ปุ่ม B อ่ะ ให้สังเกตนักเรียนสังเกตตรงนี้เห็นไหมครับ อ่า มันจะเป็นรูปสัญลักษณ์อะไรแปลกๆ เรากดไปสัญลักษณ์คล้ายๆเหมือนเล่นเล่นหนังอะหนึ่งทีปั๊บ เกิดอะไรขึ้น อ่า มีบอร์ดแล้ว เรากดไปที่บอร์ดหนึ่งที อ่า นี่ไงครับ เป็นการจำลองบอร์ดตัวนี้เลย เขาเรียกว่าบอร์ดตัวเนี้ย ก็จะอยู่ในมือถือ ของนักเรียนแล้วนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าให้เรากดปุ่มนี้ก่อน ปุ่มตรงนี้ ที่มันจะเป็นการย่อเพื่อเราจะ coding นะครับ อ่ะ ย่อ coding รอสักครู่ รอสักครู่ อ่ะ ย่อ coding จากนั้น ในการไปฉุบนะครับ อ่ะ เรามาดูกติกาก่อน กรรไกร ค้อน กระดาษ กรรไกร ค้อน กระดาษ ตอนนี้วันนี้เราให้มันออกแค่กรรไกร ค้อน กระดาษให้ได้ก่อน โอเคไหมอ่ะ เมื่อพร้อมแล้ว ก่อนอื่นเราต้อง อ่า เลือกปุ่ม A การเลือกปุ่ม A แล้วให้มันทำงาน โดยการไปที่ จุดๆตรงนี้ จุดๆตรงนี้ อ่า จุดๆตรงนี้ มันคืออะไร มันคือ input อ่า input นะครับ input on button A press ก็คือการกดปุ่ม นี้อ่านลากลงมา เมื่อกดปุ่ม A ให้ทำไง ให้ทำยังไงเนาะ ให้ไปที่ อ่า ตัวที่เรียกว่า variable variable คือขีด ขีดสี่ขีด เดี๋ยวเราจะสร้างไอ้นี่ก่อน เราจะสร้างค่าตัวแปรก่อน เพราะว่า ไม่งั้นมันจะลำบากนะครับค่าตัวแปร ก่อนอื่นค่าตัวแปร make อ่ากดแล้วปั๊บ new ให้ตั้งชื่อเป็นชื่อเล่นนักเรียนเลยนะครับ ปกติแล้วค่าตัวแปรเราจะใช้ อ่าเขาเรียกว่าแล้วถ้าสมมติเราจะเก็บ ค่าตัวเลขความสูงแล้วก็ใส่ height ความกว้าง width อะไรประมาณนี้แล้วแต่แต่ในวันนี้ครูหยกยังไม่ fix เรื่องนี้นะครับให้ใส่ชื่อเล่นของนักเรียนไปเลยอ่ะอย่างเช่นตรงนี้ อ่าแนะนำเป็นภาษาอังกฤษนะ Y O K หยกอ่า Y O K หยก แนะนำเป็นภาษาอังกฤษดีกว่านะครับ กดโอเค มันก็จะขึ้น variable หยกอ่า set หยกเห็นไหมครับอ่า หลังจากนั้นให้ลากเซตหยกนี่มาปั๊บ อ่าลากมาใส่ในช่องนี้ คล้ายๆเหมือนเราต่อจิ๊กซอว์สำหรับเด็กป สี่ เราก็เคยใช้งานกับเว็บโค้ดเนาะ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี อ่ะ ดังนั้น มันก็คุ้นๆคล้ายๆกันนะครับอ่ะมาต่อเซตหยกเท่า to ศูนย์ก็แปลว่า ให้ตัวแปรหยกมีค่าเป็นศูนย์ ซึ่งค่าเป็นศูนย์มันก็ใช้ยังไงดีเนาะมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเนาะสำหรับค่าเป็นศูนย์ดังนั้น เดี๋ยวเราจะให้ตัวเลข เปลี่ยนแปลง random นั่นเองนะครับอ่ะโดยการไปกดที่เครื่องคิดเลขตรงนี้ตรงเนี้ยเครื่องคิดเลขหรือ ภาษาอังกฤษว่า math อ่าหนึ่งทีเห็นไหมครับ จากนั้นให้มาทำไง เลือกคำว่า pick random ตรงนี้เห็นไหมครับ P I C K R O M R O N D O M นะครับ อ่าเอาตัวนี้มาเลย ลากมาใส่ ที่ไหนลากมาใส่ที่ศูนย์ครับอ่าลากมาใส่ที่ศูนย์ ปล่อยเลย จากนั้น ในการไปฉุบจะมีแค่สามตัวใช่ไหมครับก็คือ กรรไกรอ่ะกรรไกรค้อนกระดาษ ดังนั้นเราจะใส่ ให้มีเลขหนึ่งถึงเลขสามอ่าเลขหนึ่งถึงเลขสาม อ่ะเห็นไหมครับ pick random หนึ่ง to สามโอเค เมื่อเราได้แล้วตอนนี้ค่าตัวแปรเมื่อเรากดปุ่ม A มันจะเป็นหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามแล้วแต่มันจะสุ่มกัน อ่ะ on start เมื่อเราเริ่มให้ทำไงดีอ่าไปที่จุดข้างบนซ้าย เก้าจุดละกันให้ขึ้นเป็นรูปหัวใจอ่า เมื่อเราเปิดเครื่องให้เป็นรูปหัวใจละกันนะหัวใจ จากนั้น อ่ากด A หนึ่ง สาม แล้วเราจะ เขียนโค้ดต่อไปเขาเรียกว่าโค้ดการ ออกกรรไกรค้อนและกระดาษเป็นยังไงอ่ะเรามาดู เราจะไปที่ไหนเนาะอ่ะคิดซิ สำหรับเด็กป ห้าและปหกลองเดาลองเดาลองเดาอ่าไปที่ไหนเนาะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่าไปที่ อ่าเขาเรียกอะไรนะ ที่เป็นสัญลักษณ์เนี้ย สัญลักษณ์ตีคู่ลงมา หรือตัวนี้ เดี๋ยวเอาเมาส์ไปคลิกตรงนี้ อ่าสัญลักษณ์ตัวนี้ เอ อ๋อ ตรงนี้ อ่ะ เมาส์ขึ้นแล้ว อ่ะ คลิกตรงนี้หนึ่งที แล้วให้เราใช้คำสั่ง if if มันจะมี if then else เห็นไหมครับ if then else อ่า จากนั้นเราจะเลือกอันไหนก็ได้ ใช้คำนี้นะ เราจะเลือกอันไหนก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้ if then else ซ้อนกัน นั่นเอง อ่ะ อย่างครูหยกใช้ if true อ่า if true อันบนนะครับครูหยกใช้อันบน ลากไปต่อที่คำว่า forever อ่า ลากไปต่อที่ forever จากนั้นทำไง ให้เราตั้งค่าที่ว่า อ่า เมื่อเซตตรงนี้ อ่า เอาค่าตัวแปรออกมาก่อน เอาค่าตัวแปรออกมาก่อน อ่า ถ้ายกเป็นศูนย์ ถ้ายกเป็นศูนย์ อ่า เราก็ต้องใช้ math อีกเช่นกัน เท่ากับ นะ ดูเท่ากับซิ เท่ากับอยู่ไหน เอ เท่ากับ เท่ากับ เดี๋ยวนะ อ่า ไม่มีเท่ากับอันนี้ อ๋อ มันจะอยู่ที่ logic เหมือนเดิมนะครับ อยู่ที่ logic หาเครื่องหมายเท่ากับนี่ เอาเท่ากับมาใส่แทนคำว่า true อ่า เท่ากับแทนใส่คำว่า true นะครับ จากนั้นเอาคำว่าหยกไปใส่ที่ศูนย์ตัวแรก อ่า forever ถ้าหยกเท่ากับอะไร เท่ากับหนึ่ง อ่า ถ้ายกเท่ากับหนึ่ง ให้มันออกค่าอะไรดี ให้มันออกค่ากรรไกรละกัน ดังนั้นเราไปที่จุดเก้าจุดนะครับ แล้วโชว์ไอคอน เอาโชว์ไอคอนมา ปึ๊บหนึ่งที มาใส่ ตอนนี้เป็นรูปหัวใจอยู่ใช่ไหมครับ ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าเรากดที่หัวใจ มันจะมีเมนูให้เลือกเพียบเลย อ่า เราก็เลือก จะอยู่ล่างๆ อ่า อยู่ล่างๆ เห็นไหมครับ ล่างขวา จะเป็นรูปกรรไกร เราเลือกตรงนี้ไปเลย อ่า ได้ละ ใช่ไหม เมื่อได้แล้ว if อ่า ถ้าใช่หนึ่งให้แสดงตรงนี้ else อ่า เรากด เมื่อกี้ครูหยกไปกดที่บวกตรงเนี้ยหนึ่งที else ก็จะมาแล้ว เห็นไหมครับ เมื่อสักครู่ครูหยกที่ยกครูหยกบอกว่า จะเลือกตัวไหนก็ได้ เพราะว่าตรงเนี้ย ถ้าเราไม่เอา เราก็กดลบตรงนี้ เห็นไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเอามาไว้ก่อน อึ๊บหนึ่งที่เอามาเอามาเอาไว้เอาไว้เอาไว้ เอาไว้นะจากนั้นทำไงต่อนะครับให้เรา ดูดิในคอม dup ได้ไหมเนาะ อ้าว ในในมือถือ dup ไม่ได้อ่ะ คำสั่ง duplicate ก็คือการ copy โค้ดของเก่านั่นเองให้เราทำแบบเนี้ย ซ้อนมาไว้ในนี้ อ่ะเหมือนเดิมก็คือไปที่ไหน ปั๊บ นี่ไปใส่ตรงนี้อ่ามาแล้วใช่ไหมครับ อ่ะค่าตัวแปรลากค่าตัวแปรมา แล้วในตรงนี้ logic เท่ากับอ่าเท่ากับ อ่าปึ๊บนี่ยกเท่ากับอะไรยกเท่ากับสองให้ออกเป็นอะไรอ่ะโชว์ไอคอนแล้วก็โชว์ไอคอนอีกอันก็คือ กรรไกรเสร็จปุ๊บ กระดาษอ่าเลือกกระดาษ เห็นไหมครับตอนนี้เราก็จะได้กี่อันละ หนึ่ง หนึ่งจะเป็นกรรไกร สองจะเป็นกระดาษหนึ่งกรรไกรสองกระดาษอ่ะแล้วเราจะต้องทำสามตอนนะครับอ่ะ ตอนนี้สังเกตมีเครื่องหมายบวกกี่อัน เครื่องหมายบวกสองอันอ่าดังนั้นให้เราบวกอัน บน นะครับต่อเลยบวกอันบนนะ บวกอันนี้นะบวกอันนี้ไม่ใช่บวกอันล่างนะอ่ะบวกอันบนต่อแล้วทำไงทำเหมือนเดิม เอา logic มาปั๊บ ตัวไหนก็ได้นะที่คือยกบอกก็คืออ่า อ่าให้มันซ้อนเข้าไป จากนั้น ให้เราเลือก logic อีกอันหนึ่งก็คือเครื่องหมายเท่ากับ เอาเท่ากับมา variable ยกมาใส่ตรงนี้เป็นเลขอะไร สามอ่าจากนั้นโชว์ไอคอน แต่เห็นไหมครับกรรไกรกระดาษไอคอนมันมีแล้ว แต่ไอคอนที่เป็นรูป เขาเรียกรูปอ่าค้อนไม่มีดังนั้นเราจะใช้ โชว์ แอล อี ดี แล้วเราจะมาทำรูปค้อนกันเองนะครับโดยการเอาเมาส์ไปคลิกที่จุดๆเห็นไหมครับ อ่าไปคลิกที่จุดๆหรือนักเรียนจะลากค้างก็ได้นะครับลากค้างปื๊ดเห็นไหมครับ อ่า แล้วก็ลากค้าง เป็นงี้ อ่าเป็นรูปค้อนยางอ่า เมื่อเสร็จแล้วนะครับมันจะมีช่องสุดท้ายตรงนี้อ่า ให้ทำไง ถ้าโค้ดให้มันครอบคลุมนะครับ ส่วนมากครูหยกจะ เลือกไปที่เขาเรียกหัวใจอ่าเพราะว่าเราเริ่มเริ่มที่เป็นรูปหัวใจใช่ไหมครับ เราก็ถ้าไม่ใช่เราก็อุ้ย ถ้าไม่ใช่ให้เราไปที่โชว์ไอคอนหัวใจอีกเช่นเคยนะครับ อ๋อลืมบอกนักเรียนไปนะครับถ้านักเรียนโค้ดตัวที่ไม่เอาเห็นไหมครับให้เราลาก ลากไปไว้ด้านซ้ายมือสุด อ่าแล้วจะมีรูปถังขยะใช่ไหมครับปล่อยตรงนี้ แล้วมันก็จะหายไปครับอ่าเห็นไหม จากนั้นตอนนี้ โค้ดเสร็จสมบูรณ์แล้วเมื่อโค้ดเสร็จสมบูรณ์เรามาลองกันเลยอ่ะ กดตรงนี้หนึ่งที กดเครื่องหมายตรงเนี้ยปึ๊บหนึ่งที อ่า อ่ะเห็นไหมเป็นรูปหัวใจแล้วแล้วก็กดอีกหนึ่งทีให้มันเป็นจอกว้างๆอ่า ทุกคนเป็นยางของครูยกไปแล้วนะ หน้าจอตรงนี้กับตรงนี้มันสัมพันธ์กันแต่ว่าเผอิญว่า ครูยกต่อตรงแล้วไม่มีตัวที่ทำให้มันเร็วขึ้น ดังนั้นมันก็เลยช้าหน่อยนะครับอ่ะ ให้กดปุ่ม A กดปุ่ม A ตรงนี้กดปุ่มนี้อ่ากดปุ่ม A จะเป็นไงอ่ะครูหยกลองกดหนึ่ง สองปั๊บ ปุ๊บ อ่ะกรรไกรหนึ่ง สองปั๊บ อ่ะไม่ลง อ่ะกดอีกหนึ่งทีอ่ะค้อนกดอีกหนึ่งทีกรรไกรกดอีกหนึ่งทีค้อน เอ๊ะเอากรรไกรกับค้อนอ่ะมีกระดาษแล้ว อ่ะในเวลาถ้าเวลาเรียนจริงก็คือเราจะกด ไปฉุบกับเพื่อน ไปฉุบไปฉุบแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราจะมาสอนทวนโค้ดตรงนี้มาเป็นอัลกอริทึม หรือการเขียน flowchart นั่นเองนะครับ สำหรับใครที่ทำเสร็จแล้ว ทำเสร็จแล้วนะ ให้เราทำไงต่ออ๋อให้ทำไงต่อ ให้กดย่อลงมา กดย่อคือตัวนี้ ตัวล่างขวาตรงนี้นะอ่าย่อลงมา จากนั้น ให้นักเรียนกด save ตรงนี้ อุ้ย อุ้ย อ่ะกด save หรือ เอางี้ดีกว่าไม่ต้องกด save หรอก ให้นักเรียนโชว์หน้านี้ดีกว่าโชว์หน้าของนักเรียนนี้ อ่า โชว์หน้านี้ โชว์หน้านี้ของนักเรียนแล้ว กดตรงนี้หนึ่งที ให้มันแสดงค่าอะไรก็ได้เป่ายิงฉุบอะไรก็ได้ จะเป็นกรรไกรค้อนกระดาษได้หมดนะครับแล้วให้นักเรียนจับภาพนอกจอตรงนี้ ส่งมาให้ครูหยกครับ จับภาพนอกจอตรงนี้ส่งมาให้ครูหยกซึ่ง มือถือของแต่ละคนการจับภาพหน้าจอไม่เหมือนกันอย่างของครูหยกก็คือ นิ้วสามนิ้ว ลูดลงมาปั๊บ อ่ะ เห็นไหมครับ ของครูหยกรูดสามนิ้ว อ่ะ เมื่อเสร็จแล้ว ส่งที่ไหน ส่งที่ไหน อ้าว ส่งที่ไหน อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้จะนานๆหน่อยนะ วิธีการส่งงาน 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 เออ ปึ๊บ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  เดี๋ยวครูหยกขอเขียนตรงนี้ เข้าเว็บไซต์ อ่ะ เดี๋ยวครูหยกออกตรงนี้เลยนะ เข้าเว็บไซต์เหมือนเดิม อ่ะ เข้าเว็บไซต์ robot จุด k r u y o k จุด com อ่า อ่ะ เดี๋ยวครูหยกขอพิมพ์ชื่อ ตรงนี้ อ่า microbit ได้มาครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า เว็บไซต์ส่งงาน robot จุด k r u y o k จุด com อ่ะ เห็นไหมครับ ตรงนี้กดโอเค เมื่อครูหยกกดปุ่มไปแล้วปั๊บหน้าตาจะเป็นแบบนี้ อ่า robot ครูอ่าคอมพิวเตอร์ by ครูหยกนะครับ ก็ถ้านักเรียนขี้เกียจเข้าตรงนี้บ่อยๆ ให้กดลิงก์ดาวน์โหลดไปเลยนะครับ แล้วก็ติดตั้งโปรแกรมสำหรับคนที่ส่งงานอย่างเดียวไม่อยากติดตั้งโปรแกรมประมาณว่ากลัวเครื่องรก กดอันนี้ ถ้ากลัวเครื่องรกกดอันนี้เลยครับอ้าวไม่ขึ้นเมาส์อ้าวขึ้นเมาส์แล้ว กดเพื่อส่งงานอ่ากดเพื่อส่งงาน เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นอ่ะตรงนี้จะมีสองส่วนก็คือส่งงานครูหยกกับส่งงานครูเก๋ ดังนั้นต้องไปที่คำว่าส่งงานครูหยกนั่นเองอ่ามันจะขึ้นหน้าประมาณนี้นะครับ ให้เราไปคลิกตรงคำว่ากรอกข้อมูลฟอร์มปั๊บอ่าคลิกกรอกข้อมูลฟอร์มนี่ครับ คือข้อมูลที่เราจะต้องใส่เข้าไป เห็นไหมครับอ่ะเพิ่มรูปนี่ไงครับ เพิ่มไฟล์ที่ต้องการใส่รูปเมื่อสักครู่ที่ให้ capture หน้าจออ่าเมื่อเราใส่ตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็กดส่งได้เลยนะครับอ่ะแต่สำหรับใครที่ไปกดดาวน์โหลดแล้ว ไปกดดาวน์โหลดแล้ว โปรแกรมหน้าตาจะเป็นอย่างนี้อ่ะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ Shin Home H O M อ่ะเข้าไป อ่า มันจะมีส่งงานครูหยกส่งงานครูเก๋ เว็บไซต์โรงเรียนชิน เว็บไซต์เรียนรู้นะครับ ให้ไปที่คำว่าส่งงานครูหยก อ่า นักเรียนก็กรอกชื่อนามสกุล ระดับชั้น เลขที่ ให้ครบตรงนี้ก่อนนะครับ จากนั้นเลือกรูปภาพ อ่ะ สมมติครูหยกเลือกรูปภาพ ภาพจากหน้าจอตรงนี้ อ่า จากหน้าจอเห็นไหมครับ แล้วครูหยกก็กด อัปโหลด อ่ะ ปึ๊บ อ๋อ ตัวอัปโหลดอยู่ตรงนี้ ปั๊บ หนึ่งที อ่า เห็นไหมครับ จากนั้นชื่อตรงนี้มันก็จะโชว์มาอย่างนี้ ให้นักเรียนกดคำว่า อัปโหลดรูปภาพ ก่อนอื่น อ่ะ ชื่อนามสกุล ชื่อ อ่ะ นาย พัฒนพล เผ่าสำราญ ระดับชั้น ครู เลขที่ อ่ะ เลขที่เท่าไหร่ดี อ่ะ เลขที่หนึ่งแล้วกัน อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ ไม่ต้องใส่แบบครูหยกนะ นักเรียนอยู่ชื่ออะไร อยู่ชั้นไหน เลขที่อะไรก็ใส่ตามนี้นะครับ อ่ะ จากนั้น ให้กดที่เครื่องหมายถูกต้องตรงนี้ อ่า แล้วนักเรียนจะเห็นข้างล่างต่อเห็นไหมครับ อ่า ส่วนตรงนี้เห็นไหมครับ ชื่อไฟล์ที่จะตั้งวงเล็บไม่ต้องตั้งก็ได้ อ่า ไม่ต้องตั้งก็ได้ เพราะอะไร เรากดอัปโหลดรูปเลย เดี๋ยวมันจะตั้งเองอัตโนมัตินะครับ อ้าว หนึ่ง สอง ปั๊บ มันจะอัปโหลดรูป อ่า มันจะอัปโหลด จืด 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 อัปโหลดรูปเสร็จปุ๊บ มันจะมีปุ่มที่ชื่อว่าส่งงานโผล่มา ให้กดคำว่าส่งงาน อ่า จากนั้นมันก็จะขึ้นว่าส่งข้อมูลเรียบร้อย อ่า ตรงนี้ก็จะเขียนว่าส่งงานพร้อมรูปเสร็จแล้ว ถ้าจะส่งเพิ่มเติมกรุณากลับไปที่หน้าหลักแล้วเข้ามาส่งใหม่ อ่า กดปุ๊บ โอเค สำหรับคลิปนี้ ก็ไขข้อข้องใจในการส่งงานวิชาครูหยกเรียบร้อยแล้วเนาะ สำหรับใครที่ไม่อยากส่งงาน สอง ช่องทางนี้ทางเว็บไซต์หรือทางแอปพลิเคชัน ช่องทางที่สาม เดี๋ยวครูหยกจะใส่อีเมลไว้ให้ ส่งทางอีเมลก็ได้นะครับ ทางอีเมล อ่ะ เดี๋ยวครูหยกพิมพ์เลย อีเมล ครูหยกนะครับ อ่ะ k r u l k at ชินุกูลวิทยา dot ac dot th อ่ะ ปึ๊บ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 เดี๋ยวนะ อ้าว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 ตายแล้ว อ่าเทคสองปึ๊บ ขอขยับเทคสองหน่อยขยับเทคสองหน่อยเดี๋ยวเทคสอง เอเทคสองเทคสอง อ้าว อุ้ยพอขยับเทคสอง เดี๋ยวนะ ขยับมือถือด้วย อ่าโอเค ครูยก at ชินุกูลวิทยา ac th นะครับใครที่ส่งสามารถเลือกส่งได้สามช่องทางนะครับ หนึ่ง เว็บไซต์ สอง อ่าแอปพลิเคชัน สาม อีเมลครูยกนั่นเองโอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ